สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันนะคะภัทรนิษฐ์โสพลอนันต์ชัยนะคะกับฟันธงลงทุนนะคะอย่างที่ทราบพอดีว่าเมื่อช่วงเช้านี้ตลาดค่อนข้างไปทิศทางที่สวยงามเลยทีเดียวนะคะบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากเมื่อวานนี้นะคะโดยที่ตลาดของเรานั้นเนี่ยก็มีการแรงซื้อแรงขายค่อนข้างเรียกว่า active กันเลยทีเดียวแล้วก็มูลค่านั้นเนี่ยเกือบแตะแสนล้านต้องดูว่ามูลค่ารวมๆกันแล้วภายในวันนี้จะทะลุเอ่อเรียกว่าแซงกว่าเมื่อวานนี้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะการสรุปภาพตลาดรวมของช่วงเช้ากันก่อนค่ะ สำหรับตลาดหลักทรัพย์ของไทยนะคะเมื่อช่วงเช้านี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะว่า เซ็ต Index นั้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าจุดเจ็ดหก จุดนั่นเองนะคะเรียกว่าเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง จุดค่ะหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจุดสูงสุดเนี่ยที่ขึ้นไปแตะนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดเก้าสาม จุดนะคะจุดต่ำสุดที่ลงมาก็ลดลงมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม จุดนั่นเองนะคะโดยมูลค่าซื้อขายในช่วงเช้านะคะของครึ่งวันเช้าแบบนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาทนั่นเองนะคะถือว่าช่วงเช้าว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยแรงซื้อนะคะมูลค่าจะทะลุ หนึ่งแสนล้านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องมาคอยติดตามกันนะคะแล้วก็เรามาดูในเรื่องของเอ่อเอ่อดัชนีผลที่มีต่อหุ้นนะคะสำหรับเรื่องของเอามาก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของมูลค่าการซื้อขายก่อนนะคะมูลค่าการซื้อขายนั้นเนี่ยห้าอันดับนะคะก็คือ อี เอ ค่ะ อี เอ นั้นเนี่ยล่าสุดนะปิดอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้าสิบ สตางค์นะคะเปลี่ยนแปลงไป ห้าสิบ สตางค์นั่นเองหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วน เค ซี อี นะคะปิดล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดยี่สิบห้า สตางค์นะคะบวกขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์ค่ะหรือ สิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไอ อาร์ พี ซี ก็มานะคะราคาปิดสุดท้ายอยู่ที่ สี่จุดยี่สอง สตางค์นะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด สตางค์นั่นเองบวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จี พี เอส ซี ค่ะปิดสุดท้ายนะคะราคาอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า สตางค์ลบไปนะคะสองบาทนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้เป็นมูลค่าการซื้อขาย Top ไฟว์ นะคะสูงสุดของตลาดหุ้นเช้านี้มาที่ตัวหุ้นที่มีผลต่อดัชนีของเรานะคะห้าอันดับนะคะอันดับแรกเลยเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่พูดถึงตัวนี้กับ Delta ค่ะค่อนข้าง Impact เลยทีเดียวนะคะราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะเปลี่ยนแปลงไปลบ แปดสิบสี่ บาทด้วยกันหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะหุ้นใหญ่อย่างปตท.นะคะล่าสุดปิดอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทค่ะบวก หนึ่ง บาทด้วยกันเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สองจุดสาม แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบนะคะธนาคารกรุงศรีก็มานะคะล่าสุดอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะบวกเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป แปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี ที ที อี พี ค่ะปิดสุดท้ายนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะหรือว่าบวกอยู่ที่ ห้า บาทด้วยกันเปลี่ยนแปลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสุดท้ายกับ เค อี ซี นะคะ เค ซี อี ขออภัยค่ะ ห้าสิบสองจุดยี่สิบห้า สตางค์นะคะบวกอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะบวกที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถือว่าค่อนข้าง Impact เลยเดียวทั้ง ห้า ตัวนี้ Delta พี ที ที B แล้วก็ พี ที ที อี พี แล้วก็ เค ซี อี นั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะคะทองคำเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะทองคำแท่งนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทค่ะส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาททองรูปพรรณนะคะขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะแล้วก็ฐานภาษีอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะสำหรับราคาทองคำในเช้าวันนี้ค่ะ มาที่ราคาบิตคอยน์นะคะก็ขึ้นไปแตะหนึ่งล้านอีกแล้วเมื่อวานนี้ลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะคะในปริมาณการซื้อขายตอนนี้ขึ้นไปแตะหนึ่งล้าน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียวณเวลาเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าอันนี้คือสรุปภาพรวมตลาดของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหุ้นแต่อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนิดนึงนะคะค่อนข้างที่จะ มีความผันผวนหลายอย่างตอนนี้ปริมาณการซื้อขายหุ้นนะคะตลอดทั้งวันในครึ่งวันเช้าค่อนข้างแนวโน้มเนี่ยดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามีนักวิเคราะห์นะคะจะมาพูดถึงกลยุทธ์ในการลงทุนและหุ้นตัวไหนจะเปรี้ยงหุ้นตัวไหนจะร่วงเรามาติดตามในช่วงหน้ากับฟันธงลงทุนค่ะ กลับเข้าสู่ฟันธงลงทุนนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าความผันผวนของตลาดหลายๆคนจะต้องจับตามองในเรื่องของข่าวสารให้ดีๆนะคะตอนนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวนะนักลงทุนขออภัยค่ะนักลงทุนค่อนข้างใจชื้นแล้วก็คึกคักเลยทีเดียวในช่วงเช้ากำลังการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักกลับมาบวกสัญญาณชัดเจนเลยทีเดียวนะคะก่อนอื่นเลยนะคะที่จะไปพูดคุยนะคะกับคุณกิตพลนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสรุปตลาดของต่างประเทศสักเล็กน้อยนะคะสำหรับตลาดต่างประเทศนะเนี่ยดาวโจนส์นะคะตอนนี้ปิดอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าบวกเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วน เอส แอนด์ พี นะคะปิดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดแปดหก จุดนั่นเองนะคะหรือว่าบวกเพิ่มไปนะคะก็คือ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง ค่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์ จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ นะคะปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบแปดจุดเก้าหก จุดนะคะบวกเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้าหนึ่ง จุดค่ะหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คือผลสรุปของตลาดสหรัฐนะคะแล้วก็ตลาดต่างประเทศนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับฟันธงลงทุนของเรานี้นะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับหุ้นเด่นหุ้นดังที่เราจะมีการวิเคราะห์ในแต่ละตัวในกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มพลังงานก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นในกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคก็ดีนะคะหลายคนจับตามองว่าเรื่องของข่าวคราวหรือว่า ผลกระทบจากพิษโควิดนี้นะคะยังคงมีผลต่อตลาดหรือไม่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นการเปิดทำการวันที่สองแล้วนะคะแต่ว่าพลังการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในประเทศหรือรายย่อยเนี่ยหรือว่านักลงทุนต่างประเทศก็ต่างเริ่มเชื่อมั่นที่จะกลับเข้ามาซื้อส่งผลทำให้มีสัญญาณบวกดีหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะวอลุ่มในการซื้อของสำหรับตลาดหุ้นไทยก็คึกคักสนุกสนานกันเลยเมื่อช่วงเช้านี้และหุ้นที่มีความ Impact ที่สุดน่าจะเป็น Delta นะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาฟังนักวิเคราะห์นะคะว่าคิดเห็นอย่างไรสำหรับ Delta ที่ค่อนข้างจะ Impact ในกระดานตลาดหุ้นณปัจจุบันนี้เลยทีเดียว และสามารถที่จะยืนพื้นนะคะสำหรับ Set Index ของเราขึ้นสู่สู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าหุ้นใหญ่นั้นมีผลในการดันดัชนีของเราเนี่ยขึ้นสูงไปแต่ว่าอาจจะสูงแตะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หรือไม่แต่นักวิเคราะห์ก็ให้ข้อมูลแล้วว่าอาจจะไปไม่ถึงอาจจะมาอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดปริ่มๆประมาณนี้ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะคะด้วยหลายปัจจัยด้วยกันทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกประเทศนั่นเองนะคะก็ต้องคอยติดตามให้ดีๆนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคง พูดคุยนะคะกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะตอนนี้ไม่ทราบว่าเอ่ออยู่ในสัญญาณเราหรือยังคะคุณกิตพลคะ โอเคค่ะขอต้อนรับนะคะคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะผู้อำนวยการอาวุโสและนักกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนนะคะประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ณตอนนี้อยากให้คุณกิตพลช่วยพูดถึงภาพรวมตลาดช่วงเช้านี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าบวกขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่าภาพรวมของตลาดในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีความผันผวนเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าอันที่หนึ่งก็คือมีแรงความผันผวนจากหุ้นขนาดใหญ่ที่มี Impact ต่อดัชนีค่อนข้างจะเยอะอย่างหุ้นเดลต้า ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศให้เป็นหุ้นที่อยู่ในบัญชี Cash Balance นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่ตลาดนักลงทุนก็จะงงนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วการใช้เกณฑ์ Cash Balance เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นเมื่อโดยมีกรอบของระยะเวลาอยู่แล้วนะครับ ว่าเอ๊ะคำนวณแล้วถ้ามันเกินเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกณฑ์ turnover หรือว่าจะเกินในเรื่องเกณฑ์ของตัว ราคาความถูกแพงซึ่งอิงตัว พี อี ก็ดีเนี่ยจริงๆมันมีกรอบระยะเวลาใน เวลาในการ คำนวณเนี่ยทุกๆห้าวันก็คือเริ่มวันศุกร์จนกระทั่งถึงวันพฤหัสแล้วก็ประกาศใช้วันศุกร์นะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเที่ยวนี้ก็เป็นการออกมาประกาศ cash balance แบบที่เรียกว่าอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมากลางสัปดาห์ซึ่งไม่เคยยังไม่เคยเห็นปรากฏมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดกำลังสัญญาว่าในอนาคตข้างหน้าถ้ามีการเคลื่อนไหวของหุ้นบางตัวซึ่งอาจจะดูแล้วตลาดคิดว่ามีลักษณะที่มันอาจจะผิดปกติไปเนี่ยตลาดอาจจะสามารถมีกระบวนการที่จะมาแทรกแซงหรือมา intervention มาได้ทันทีโดยที่อาจจะไม่ต้องรอรอบเวลาแล้วก็จริงๆถ้าไปดูในเกณฑ์การคำนวณเนี่ยก็ต้องถือว่ายังไม่เห็นการติดในเชิงของตัวเลขนะครับของทางด้านตัวเดลต้าครับแต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ทำให้นักลงทุนระยะสั้นเองอาจจะเพิ่มความระมัดระวังในการเก็งกำไรขึ้นมาครับ
อืมนะคะแล้วถ้าพูดถึงกลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้ล่ะคะทางคุณกิตพลจะแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังหรือว่ามองจุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับภาพในช่วงบ่ายนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะผันผวนนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คนรอติดตามกันอยู่ก็คือผลการเลือกตั้งของ สหรัฐในการเลือกตั้งสวนะครับว่าจะเกิดสถานการณ์ของการชนะแบบเป็นเสร็จเด็ดขาดของพรรคเดโมแครตหรือเปล่าซึ่งณขณะนี้คะแนนเสียงยังค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะครับซึ่งถ้าซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าไม่เกิดกระบวนการที่มันชนะแบบเป็นเสร็จเด็ดขาด แข่งกันสักคนละตำแหน่งเนี่ยก็ต้องถือว่า Republican เองก็ยังครองเสียงข้างมากในสภานะครับจะมีผลในการที่ช่วยขัดขวางนโยบายที่ไม่เป็นมิตรกับตลาดแต่แน่นอนครับว่าประเด็นของหุ้นหลายๆตัวที่เราเก็งกำไรกันขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะอิงนโยบายที่เป็นบวกของคุณไบเดนทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเราไม่อยากจะได้ ขึ้นภาษีนิติบุคคลแต่จริงๆแล้วนโยบายในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกพลังงานสะอาดการตั้งพวกสถานีชาร์จ ห้าแสน แห่งในอเมริกาซึ่งจุดกระแสของหุ้น อี วี รวมทั้งในทำให้หุ้นในเมืองไทยเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่นะครับหรือว่าการชาร์จพวกรถ อี วี ไม่ว่าจะเป็น Delta จี พี เอส ซี อี เอ บี ซี พี พวกนี้เนี่ยขึ้นมากันค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็ต้องติดตามประเด็นนี้ให้ดีครับว่าการ แพ้ชนะในเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยมันอาจจะมีผลในการกระทบชิ่งในความคิดเนี่ยมายังการเก็งกำไรระยะสั้นในหุ้นที่ขึ้นเยอะในช่วงที่ผ่านมาได้ครับก็มองภาพตลาดในช่วงบ่ายเนี่ยยังน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดครับ
อืมก็ยังคงอยู่ในกรอบนี้แบบแตะขึ้นไปแล้วก็ลงมาเล็กน้อยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเน้นในเรื่องของกลุ่มล่ะคะถ้าจะนอกจากเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทางคุณกิตพลบอกว่าด้านกลุ่มเรื่องของพลังงานไฟฟ้าแต่ถ้ากลุ่มในช่วงบ่ายเราจะเจาะด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วภาพใหญ่ของตลาดคงไม่เปลี่ยนนะครับก็คือว่าหนึ่งคนที่เก็งกำไรระยะสั้นก็อาจจะเลือกตัวในหุ้นที่เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าหรือหุ้นปลอดภัยได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่อนตัวลงมาหรือมีจังหวะของการลงแรงไม่ว่าจะตกใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นจังหวะในการมองหุ้นหลักในกลุ่มปิโตรเคมีในกลุ่มพลังงานซึ่งอิงประเด็นของการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับ เอ่อมาดูแล้วตอนนี้ตลาดเองอ่ะก็จะเริ่มมีความระมัดระวังที่มากขึ้นเกี่ยวกับการประกาศผลประกอบการซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารที่จะประกาศในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมตรงนี้ในกลุ่มของหุ้นที่เกี่ยวกับพวกของทางด้านการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมีกลุ่มหนึ่งครับที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่รายงานน่าจะรายงานผลประกอบการในไตรมาสสี่ออกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านของประกันครับ
อืมนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้คุณกิตพลฟันธงเลยเจ๋งๆ สัก สองสาม ตัวค่ะ ฟันธงตรงไหนดีคะ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าอันที่หนึ่งครับถ้าจะเลือกประกันคิดอะไรไม่ออกนะครับเอาประกันภัยไม่ใช่ประกันชีวิต
อืมค่ะ
ครับย้ำนะครับ ประกันภัยไม่ใช่ประกันชีวิตเหตุผลก็คือประกันชีวิตเนี่ยเอ่อเราจ่ายเบี้ยให้บริษัทประกันเท่าเดิมตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่ความเป็นจริงแล้วค่าใช้จ่ายในการที่จะเอ่อในกรณีในการที่จะเคลมประกันหรือในการที่เราจะเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับประกันชีวิตเองเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งสำรองหลายๆอย่างที่มันเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาแต่ประกันภัยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่ชอบว่าเอ๊ะมันมันไม่เห็นคงที่เลยคือขายปีนี้ปีหน้าก็ต้องขายใหม่แต่ข้อดีต้องคิดด้วยนะครับว่ามันจะไม่ขาดทุนสมมุติว่าเคาะราคาเบี้ยประกันภัยต่ำเกินไปในปีนี้ปีหน้าเคาะใหม่นะแย่สุดก็คือขายไม่ได้แต่ว่ามันจะไม่ขาดทุนแบบยืดเยื้อยาวนานนะครับดังนั้นภาพของธุรกิจประกันภัยเนี่ยจะเป็นภาพที่ค่อนข้างดีกว่าประกันชีวิตครับที่สำคัญก็คือการมีสถานการณ์ของโคโรนาซึ่งทำให้เกิดการขายประกันสุขภาพซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการขายประกันภัยด้วยนะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่เติบโตดีมากเลยในปีที่ผ่านมาก็น่าจะยังดีต่อไปปีหกสี่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มประกันภัยขอหนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้ว ฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะตัวไหนดีคะ
โอเคครับก็ เรามองทิพยประกันภัยครับจริงๆก่อนหน้านี้เราชอบไทยรับประกันภัยต่อนะครับแต่วันนี้ราคาก็สะท้อนขึ้นมาบวกพอสมควรแล้วเรามองอัพไซด์ของไทยรับประกันภัยต่ออาจจะมีในโซนประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งอาจจะเริ่มเหลือไม่มากครับก็เลย ทิพยประกันภัยซึ่งซื้อขายอยู่บน
อืม
พี อี ประมาณ แปด เท่าเนี่ยดูน่าสนใจกว่าแต่หุ้นให้ผลตอบแทนปันผลประมาณ
ที คิวเอ็มนะคะ
หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ